นี่คือเรื่องราวสรุปของพระสารีบุตรนะ ท่านเน่ะเป็นศิษย์เอกมือขวาของพระพุทธเจ้าเลยนะ แล้วก็ขึ้นชื่อว่าฉลาดสุดๆ ปัญญาเป็นเลิศว่างั้นเถอะ เรื่องแรกเลยนะ ตอนท่านยังหนุ่มๆ ชื่ออุปติสสะเนี่ย กำลังหาความจริงของชีวิตอยู่ แล้ววันหนึ่งไปเจอพระรูปหนึ่งชื่อพระอัสสชิ ท่านสอนแบบสั้นๆ แต่โห ลึกซึ้งมาก บอกว่าทุกอย่างเกิดจากเหตุ พระพุทธเจ้าสอนเหตุ แล้วก็สอนวิธีดับเหตุนั้น ฟังแค่นี้อุปติสสะเก็ตเลย แบบปิ้งเข้าใจทันที แล้วพอเข้าใจปุ๊บนะ ท่านก็ดีใจมาก รีบไปชวนเพื่อนรักเลย ชื่อโกลิตะ ไปหาพระพุทธเจ้ากัน ไปขอบวชด้วยกันเลย พระพุทธเจ้าก็ตั้งชื่อใหม่ให้ว่า Sariputta แล้วด้วยความที่ท่านฉลาดมาก ไม่นานเลยจริงๆ ก็เข้าใจธรรมะแบบทะลุปรุโปร่ง เป็นพระอรหันต์ไปเลย แล้วก็ได้รับตำแหน่งสำคัญมาก เป็นอัครสาวกเบื้องขวา เก่งสุดเรื่องปัญญา แล้วก็สุดท้ายก่อนที่ท่านจะนิพพาน คือแบบไม่ต้องกลับมาเกิดแล้ว ท่านก็กลับไปที่บ้านเกิดก่อนนะ ไปทำเรื่องดีๆ ตอบแทนคุณแม่ สอนธรรมะให้แม่ฟังจนเข้าใจ แล้วท่านก็จากไปอย่างสงบ สรุปก็คือ พระสารีบุตรเนี่ยแหละ คือสุดยอดอัครสาวกด้านปัญญา เปรียบเหมือนแม่ทัพธรรมคนสำคัญของพระพุทธเจ้าเลย